ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ไม่ใส่หน้ากากเพราะว่าเป็นคนในครอบครัวทั้งนั้นอยู่ในบ้านด้วยกันนะครับก็ ไม่ต้องใส่หน้ากากไม่ต้องดราม่านะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ 29 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2564 ในช่วงนี้ก็โควิด -19 เนี่ยกำลังระบาดรุนแรงในกรุงเทพและปริมณฑล Cholburi ก็เป็นปริมณฑลอันหนึ่งก็แต่ละวันก็มีคนเพิ่มขึ้นเยอะอยู่บ้านครับไม่ได้ไปไหนปลูกกล้วยไม้ขายกล้วยไม้นะครับเอาเป็นว่าวันนี้ก็มีออเดอร์จากลูกค้าที่มีความรู้สึกว่าไม่รู้จะไปไหนอยู่บ้านกันก็ปลูกกล้วยไม้ก็มานั่งแพ็คกล้วยไม้กันนะครับแต่ว่าก่อนที่จะมานั่งแพ็คกล้วยไม้กันเนี่ยก็อยากจะคุยอะไรให้ท่านผู้ชมได้ฟังบางเรื่องนะครับคืออย่างนี้ผมก็อยากจะคุยเรื่องโลกออนไลน์ในปัจจุบันนี้ผมเนี่ยอายุ60กว่าแล้วนะครับผมก็มี Facebook ผมก็เปิดมาเป็น10 ปีแล้วล่ะนะครับถ้าคนเข้าไปดูย้อนหลังก็จะเจอล่ะครับผม Facebook ผมก็เปิดเป็นสาธารณะนี่แหละไม่ได้ปรากฏว่าช่วงหลังเนี่ยนะครับมีชาวต่างประเทศเป็นต้นว่าฝรั่งอเมริกาอังกฤษแคนาดานิวซีแลนด์ออสเตรเลียทุกประเทศทั่วโลกเลย add ขอมาเป็นเพื่อนทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วโปรไฟล์เนี่ยก็จะโอ้โหรูปหล่อรูปสวยโอ้เป็นทหารก็มีโอ้โหแต่งตัวหรูหราทำตัวเป็นคนรวย ขอมาเป็นเพื่อนเยอะแยะมากมายไอ้เราก็สงสัยนี่เป็นไงปายเคยเจอบ้างไหมฮะเคยเจอบ้างไหมมีสาวๆขอ add มาเป็นเพื่อนนะมีไหม
มีครับ
มีชาวต่างประเทศใช่ไหม
ใช่
เลเลยเคยเจอบ้างไหม
เคยเจอแต่ส่วนมากเป็นคนไทยครับ
อ๋อเจอเป็นคนไทยเหรอเอาเป็นว่าเขาก็จะมีคนที่จะขอ add เข้ามาเนี่ยนะครับไอ้ตอนแรกเราก็สงสัยว่าเอ๊ะก็ลองคุยดูเราก็อยากฝึกภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชมอยากฝึกภาษาอังกฤษพิมพ์คุยภาษาอังกฤษ Hello where are you are stay โอ้อยู่ใน state โอ้เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนโปรไฟล์เป็นเกาหลี Korea I am Korea stay in London เนี่ยฉันเป็นเกาหลีแต่ว่าอยู่ลอนดอน เฮ้เราก็สงสัยนะมันจะขอมาเป็นเพื่อนเราทำไม คุยไปคุยมาเราจะลองคุยดูนะครับก็ เอาเป็นว่าสรุปการขี้เกียจพูดรายละเอียดสรุปก็คือเป็นกลโกงของพวกมิจฉาชีพซึ่งปลอมตัวมาเป็นชาวต่างประเทศนะครับ ไปเอาโปรไฟล์สวยๆหล่อๆมาขอเป็นเพื่อนมาคุยโน่นนี่นั่นขอจีบเราโน่นนี่นั่นบางคนขอจีบนะไอ้เราสงสัยที่กูแก่ปูนนี้แล้วเนี่ยมันจะมาจีบอะไรกูประมาณนี้เราก็เริ่มสงสัยบางทีเราก็ต้องมองหนังหน้าตัวเองด้วยนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าโอ้โหเขามาจีบแล้วก็ดีใจตัวเนื้อสั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะปายเขามาจีบตัวเนื้อสั่นไหม
ครับเขาไม่ได้จีบผมหรอกครับ เขามีใจ
<laughs> เขามีใจมาพูดเข้าข้างตัวเอง
เขามีสูตรครับ
เอาเป็นว่าเราก็ต้องเฉลียวใจหน่อยนะครับท่านผู้ชมเฉลียวใจหน่อยว่าไอ้เราเนี่ยนะปูนนี้แล้วเนี่ย หนังหน้าเราขนาดนี้เรานึกในใจนะเอาแค่คิดในใจนี่มึงน่ะหน้าตาหล่อสวยขนาดนี้มึงหาแฟนในประเทศมึงไม่ได้เลยเหรอ ฮะเราก็นึกในใจเราก็ถามมันปะทำไม หน้าตาคุณก็สวยหล่อขนาดนี้คุณหาแฟนในประเทศคุณไม่ได้ไงคุณจะมาหาแฟนอะไรที่ต่างประเทศแล้วฉันก็อายุปูนนี้มึงจะคิดยังไงว่ากูโสด เราก็ถามไปนะบางทีนะถามไม่ได้ตอบไม่ได้ก็พิมพ์เข้าไปใน Google เป็นภาษาไทยแล้วให้มันแปลภาษาอังกฤษแล้วก็ไปวาง พวกนี้จะพิมพ์ภาษาอังกฤษเก่งนะพวกนี้ก็เขาจะเก่งภาษาอังกฤษใช้ Google Translate นะครับให้มันเป็นประโยชน์อ่ะสรุปให้ท่านผู้ชมฟังส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยเมื่อเข้ามาคุยถ้าเราหลงกลมาจีบโน่นนี่นั่นโอ้ยเราก็ทำตัวเป็นคนรวยใช่นะทำตัวเป็นคนรวยมีรถหรูหราแต่งตัวดีหล่อเท่สวยเอาเป็นว่ามียศทหารโน่นนี่นั่นฉันต้องการร่วมลงทุนกับคุณบ้างละฉันต้องการเป็นแฟนคุณบ้างละฉันต้องการโน่นนี่นั่นบางคนก็ขอบริจาคฉันเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายอะไรเยอะแยะไปหมดเลยสุดท้ายอ่ะสรุปสุดท้ายก็จะขอ ID Line เพื่อคุยและขอ ID Line คุยโน่นนี่นั่นขอ ID Line ยังไม่พอนะตอนหลังเนี่ย อยากจะร่วมลงทุนขอเบอร์บัญชีธนาคารคุณหน่อย จะส่งเงินไปร่วมลงทุนทำโน่นนี่นั่นเริ่มเข้ามาแล้วนะครับขอเบอร์บัญชีธนาคารนี่เป็น step นะเขาได้เบอร์บัญชีธนาคารเราไปแล้วเขาไปทำไง อ๋อฉันจะโอนเงินไปให้คุณโน่นนี่นั่นสุดท้ายเนี่ยนะครับก็ติดปัญหาตรงที่ว่าธนาคารมีปัญหาช่วยส่งเลขบัตรประชาชนมาให้ด้วย อะไรประมาณนั้นส่งเลขบัตรประชาชนเข้าขาเข้าทางเขาแล้วนะโอ้โอนไม่ได้ต้องถ่ายหลังบัตรประชาชนด้วยคราวนี้แหละครับมันเสร็จมันแล้ว เสร็จมันเลย ได้ทั้งบัตรประชาชน ได้ทั้งเบอร์โทรศัพท์ ได้ทั้ง ID Line ได้เบอร์ธนาคาร ได้หน้าตาเราจากรูปใน Facebook รูปใน LINE เรามันก็เข้าไปเปลี่ยนบัญชีธนาคารเรากลายไปเป็น ID ของมันแล้วก็กลายไปเป็นรหัสผ่านของมัน คราวนี้เงินในบัญชีคุณก็หายหมดละครับ นี่แหละจำไว้เลยนี่จำใส่กะโหลกกะลาหัวไปนะหนุ่มๆทั้งหลายไม่ใช่ว่าเขามาจีบโน่นนี่นั่นจะไปหลงกลพวกชะนีบางคนนะก็ใช้ชะนีหน้าตาสวยบางคนก็แบบโอ้เป็นหนุ่มหน้าตาหล่อเข้ามาเนี่ยนะครับอันนี้ทำอะไรกันอยู่นี่เราก็แพ็คกล้วยไม้อันนี้ให้ดูกล้วยไม้เนี่ยอันนี้เนี่ยครับเนี่ย เสียงแชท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 อันนี้เป็นกล้วยไม้ที่ออกดอกทั้งปีนะครับเขาเรียกเอสโคแล้วอันนี้ก็จะเป็น ช้างวีรวันอันนี้ก็จะออกดอกทั้งปีหอมแล้วก็มีช้างหลายๆอย่างนะครับมองไปทางโน้นนะครับเนี่ยช้างกระช้างแดงช้างเผือกช้างอะไรอีกล่ะช้างส้มช้างพรายช้างสมพลและเป็นไม้ เยอะนะครับเหลืองจันทร์มองไปทางนี้ครับก็มีเหลืองจันทร์มีแววมยุรามีช้างน้าวมีเอื้องสายโอโน่ช่วงนี้กล้วยไม้ พวกผสมสายพันธุ์ป่ายังไม่ออกดอกนะครับก็จะออกแต่ใบเพราะช่วงหน้าฝนที่เขาจะเจริญเติบโตแล้วก็สะสมอาหารไว้ในลำต้นแล้วก็จะไปออกดอกเอาช่วงสิ้นโน่นหน้าแล้งปีหน้าพอสิ้นฝนมันก็จะ ทิ้งใบนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็นะกล้วยไม้เราก็ขายราคาไม่แพงนะครับเนี่ยอยู่บ้านว่างๆไม่ทำอะไรนี่อย่างดูเนี่ยช้างนี่ก็มีไม่เยอะอันนี้ช้างถอนมาจากแปลงเลยนะครับเนี่ยอันนี้ช้างพลายเนี่ยต้นหนึ่งแหมบอกราคาจะตกใจจะแย่งกันซื้อไหมเนี่ย80 บาทนะแต่ถ้ามันเป็น พวกนี้ก็ก้านละ80 100หนึ่งอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นไอ้นี่ครับ เอื้องสายโอโน่นะอันนี้ก็คือเนี่ยครับช้างอันนี้ช้างพลายไอ้ช้างกระช้างแดงช้างเผือกนี่ต้นละ150 บาทโอ้อันนี้ก็ ให้ดูนะครับโอ้แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้เนี่ย เราต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วล่ะเราจะไปหวังพึ่งหน่วยงานของรัฐถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาเขาบอกเจ็บป่วยตอนนี้นะไปโรงพยาบาลนะเตียงไม่มีนะมีเงินเยอะนะแต่ว่าคุณก็อาจจะไม่ได้เตียงนะอาจจะตายคาบ้านอุ้ยเราไม่คิดว่าวิกฤตการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นในประเทศนี้นะครับก็เอาเป็นว่าต้อง ป้องกันตัวเองอย่าให้เจ็บให้ป่วยให้ไข้นี่มีกระสอบทรายเตะกระสอบทราย <laughs> เตะกระสอบทรายไว้โหนออกกำลังกายที่บ้านมีเครื่องวิ่งที่บ้านนะครับแล้วก็ ปลูกกล้วยไม้เพื่ออะไรล่ะเพื่อให้เราเนี่ย จิตใจ ผ่อนคลายสบายดีนะครับแล้วก็กักตัวอยู่กับบ้านดีก็ไปกักอยู่โรงพยาบาลนะครับถ้าไปเจอโควิดขึ้นมาต้องตายอย่างโดดเดี่ยวนี่เลยทุกวันครับทุกวัน <laughs> เห็ดหลินจือแดงปลูกเองกินเองอุตสาหกรรมในครอบครัวอันนี้ก็ปลูกมาจากเห็ดหลินจือแดงพันธุ์ G2 นะครับปลูกแล้วก็เอามาหั่นตากแห้งอ้าวพระเอกแกะซองให้หน่อยให้ท่านผู้ชมดูว่ามันเป็นอย่างไร นี่ แกะซองเป็นซองแบบนี้นะครับซองแบบนี้นี่ข้างในเนี่ยก็บรรจุเห็ดแห้งไว้นะครับซองหนึ่งก็หั่นเป็นเห็ดแห้งๆบางๆนี่ก็ประมาณสักร้อยกว่าชิ้นได้มั้ง ต้มทีละ5ชิ้นต้มกับกาน้ำร้อนให้เดือดเลยต้มให้เดือดแล้วก็นี่เอามาดื่มกินตื่นมาตอนเช้า1แก้ว รสชาติมันจะขมๆหน่อย บางคนชอบกาแฟก็ชงกาแฟกินได้นะกาแฟก็อย่าใส่น้ำตาลนะครับ ชงกาแฟ นี่ ผมกินทุกวันเช้ากลางวันเย็นกินแทนน้ำเลยก็ได้ เอาเห็ดต้มนะครับเขาบอกว่ามันจะช่วยเรื่องทำให้ร่างกายเรานะสร้างภูมิต้านทานเนี่ย ก็เห็ดหลินจือแดงเนาะคนจีนเขาก็เป็นยากันมาเป็นพันปีแล้วล่ะต้านมะเร็งรักษาโรคตับความดันโลหิตสูงความดันเบาหวานโรคเกาต์โรคเกาต์ในชะงัดนักมากเลยนะครับแล้วก็ภูมิแพ้ริดสีดวงทวารบำรุงผิวพรรณ นี่ พี่เข็มนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมีคนเรียกลุงเข็ม แต่นี้ต้องออกบังคับให้คนเรียกพี่เข็มเพราะว่าเราไม่รู้สึกว่าเราแก่เราก็ปี้กระเป๋าเรากระฉับกระเฉงยังร้องเพลงเสียงดีอยู่เลยเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก่อนกินเห็ดหลินจือนี่เสียงไม่ค่อยดีนะกินเห็ดหลินจือแล้วเสียงดีเพราะว่ามันทำให้เราเพิ่มพลังปอดไงปอดดีอะไรดีนี่ต้องบำรุงปอดไว้ให้ดีนะเพราะว่าถ้าปอดอ่อนแอนี่ โควิดมันชอบนะโควิดมันชอบกินตับ นะ ตับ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 เนี่ยโควิดมันชอบกิน โควิดไม่ได้กินตับโควิดกินปอดโทษที ใช่ไหมโควิดกินปอดใช่ไหม <laughs> โควิดเอาตายแล้วโทษทีไอ <coughs> สำลักน้ำ <coughs> โบราณเขาบอกไม่ให้พูดไปกินไปนี่กินน้ำสำลักน้ำไม่ได้ไอจากโควิดนะครับ ขมประมาณสะเดา ก็เห็ดหลินจือแดงนะครับท่านผู้ชมสรุปก็คืออย่าไปเชื่อไอ้พวกที่มันเป็นชาวต่างชาติแอดมาโน่นนี่นั่นเพื่อที่จะมาขอเป็นเพื่อนมาจีบเราจะมาลงทุนร่วมกับเราโน่นนี่นั่นสุดท้ายเนี่ยมันจะแฮกบัญชีธนาคารเรานะครับหรือไม่ก็มันจะมีวัตถุประสงค์อะไร โอ้เราก็ต้องถามตัวเองนะครับก็เอาเป็นว่าคุยกันสนุกสนานวันหยุด กักตัวติดคุกอยู่บ้านดีกว่าไปกักตัวอยู่โรงพยาบาลตอนนี้นะไม่มีใครช่วยเหลือเราได้แล้ว อย่าไปหวังพึ่งรัฐบาลสักเท่าไหร่เลยเขาก็บอกว่าโอ้ย เมื่อเช้าฟังข่าวแล้วหนาวเลยนะเขาบอกว่า หมอต้องเลือกแล้วล่ะ ว่า จะให้ใครอยู่หรือไป คือเครื่องช่วยหายใจมันมีจำนวนน้อย บางครั้งหมอก็จำเป็นต้องตัดสินใจไปชักออกจากคนที่มันไม่ไหวแล้ว เอาไปช่วยคนที่ ยังไปต่อได้ ฟังแล้วก็เศร้าใจนะประเทศนี้ ไม่คิดว่าโลกนี้มันจะเกิดขึ้นกับพวกเราได้ขนาดนี้ก็ภาวนาขอให้มันหายไปแต่ว่าผมก็ภาวนาใกล้ตัวที่สุดก็คือ เราอย่าเป็นอะไรเลยนะอย่าเป็นอะไรในช่วงนี้ ไปโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลเขาก็ไม่รับหรอกยิ่งอายุเยอะๆอย่างนี้ด้วยนะครับโรงพยาบาลเขาบอก เอาไว้ที่หลังเอาไว้ที่หลังไม่มีประโยชน์แล้วไปทำปุ๋ยก่อนเขาจะรักษาหนุ่มสาวก่อนนะครับ เอาเป็นว่า ขอบคุณครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างกิ๊บเจอบ้างไหมไอ้พวกประเภทที่ขอมาเป็นเพื่อนเนี่ย
เจอค่ะ
เยอะ
เจอเยอะมากทั้งฝรั่ง
แล้วส่วนใหญ่เป็นฝรั่ง
หล่อทุกคน
แล้วก็ขอเป็นเพื่อน
ใช่
แล้วส่วนใหญ่มัน คุยกับมันคุยกิ๊บได้คุยกับเขาบ้างไหม
ไม่คุยเลยแต่เคยเอ้ยแต่เคยคุยคนนึงเป็นทหารเรือหล่อมากเจอในไอจีเขาเข้ามาขอเป็นเพื่อนเราก็เฮ้ยลองคุยดูดิหล่อมากเลยปรากฏว่า
แล้วมัน
แบบรูปมันเราก็เข้าไปดูในโปรไฟล์อะแต่ในรูปในโปรไฟล์มันมีแค่สองรูปอะซึ่งความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้อะคนที่เล่นเฟซอะจะมีสองรูปไม่ได้ก็เลยแบบเฮ้ยเอะใจแต่ลองคุยดูนะปรากฏจะเลี้ยงซะด้วย
เห็นไหม
<laughs> จะเลี้ยงหนู
คือ แล้วหนูรู้ไหมสรุปคือมันทำไงเมื่อมันตีสนิทได้แล้วมันจะทำจีบเรามันจะโน่นนี่นั่นมันจะคุณคนสวยคนดีฉันรักคุณฉันต้องการคุณอยากร่วมลงทุนกับคุณอยากจะ ร่วมเดี๋ยวขอเบอร์บัญชีหน่อยเดี๋ยวฉันจะโอนเงินไปร่วมลงทุนกับคุณอ่ะ พอเราสบายใจก็ให้เบอร์บัญชี
อ๋อ
แล้วพอในฉันโอนเงินให้คุณไม่ได้แล้วนะมันติดปัญหานั่นนี่นั่นแบงค์ไม่อนุมัติแล้วมันก็จะขอบัตรประชาชน
อ๋อหนูยังไม่เคยเจอขนาดนั้นอะ
อ่ะเธอรู้ไหมเมื่อมาถึงจุดหนึ่งนะมันจะเริ่มขอบัตรประชาชนเนี่ยฉันจะโอนเงินให้เธอล้านหนึ่งเธอก็ตาโตเลย
อืมอืมตาโตดิ
โอ้แต่ว่ามันติดปัญหาธนาคารเขาโอนเข้าไม่ได้มันต้องเลขบัตรประชาชน อ่ะสะดวกไหมที่จะให้บัตรประชาชน
อืม อืม
ความโลภมาก่อนแล้วล่ะเงินต้องล้านหนึ่งแค่ให้บัตรประชาชนก่อนที่เขามันจะแฮ็กมาเนี่ยเขาจะดูถ้าเกิดว่าใส่เสื้อขาดขาดกระลุ่งกระลิ่งมันไม่แฮ็กไม่ add มานะ
อืม
มันต้องดูว่าใหญ่คนนี้ท่าทางน่าจะมีตังค์
อืมอืม
มันน่าจะมีตังค์มันขอบัตรประชาชนซุปอ่ะ ได้เบอร์บัญชีแล้ว ได้บัตรประชาชนแล้วถ่ายหน้าหลังให้มันด้วย มีรูปเราแล้วเพราะมันในโปรไฟล์เรานี่มีหน้าตรงเยอะมาก
อืม
ได้รูปได้เบอร์ธนาคารได้เลขบัตรประชาชนติดต่อไปทางธนาคาร ขอเปลี่ยนรหัส
อืม
ขอเปลี่ยนรหัส
อืม
แล้วก็เสร็จมันสิมันก็เอา
เงินในบัญชี
ธนาคาร จะเหลือไหมล่ะ
อืม
นี่แหละ รู้ไว้ซะด้วยครับ สอนคนไทยให้รู้ทันอีพวกฝรั่งฝรั่งปลอมๆฝรั่งโจรไม่ใช่ฝรั่งเลวทุกคนนะครับฝรั่งโจรนะเยอะมากอย่านึกว่าฝรั่งนะมันดูดีรวยทุกคนนะโอ้ยเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้มาใหม่รู้คนไทยชอบเทรนเกาหลี
ใช่
มาในฟอร์มเกาหลี
ฟอร์มเกาหลี
เยอะมากโดยเฉพาะพวกสาวๆระวังให้ดีนะอีพวกสาวแก่แม่ม่ายหรือสาวทั่วไปแม้ใครๆก็ชอบอะคนหน้าตาดีอะ add มาเป็นเพื่อนโอ้ย make friend อย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นส่วนใหญ่นะเข้า Google Translate แปลมาทั้งนั้นแหละ
แต่ตอนแรกพอคุยคุยไปเขาถามก่อนเราอยู่ไหนใช่ป่ะพอบอกเราอยู่ที่นี่ทำอะไรบ้านเลขที่เท่าไหร่อยู่ไหนถามหมดเลย
จะ
อืม
เห็นไหมเริ่มก็ได้ข้อมูล
ถามละเอียดยิบ
เราแล้ว มันเก็บข้อมูล อย่าไปไว้ใจนะครับท่านผู้ชม ไอ้พวกนี้ไว้ใจไม่ได้ปลอดภัยจากโควิดขอบคุณครับ <laughs> ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ไม่ใส่หน้ากากเพราะว่าเป็นคนในครอบครัวทั้งนั้นอยู่ในบ้านด้วยกันนะครับก็ ไม่ต้องใส่หน้ากากไม่ต้องดราม่านะครับ ติดต่อกล้วยไม้หรือเห็ดหลินจือก็โทรหรือ add ไลน์มาตามเบอร์นะครับขอบคุณครับ 0818657957 ครับ